แนะนำแม่พันธุ์ที่คอกนะครับ ตัวนี้ชื่อ ใบตอง หนาลึกครับใบตอง สถานะตอนนี้คือรอผสมครับผม ใบตองนี่ ตัวใหญ่มากครับ น้ำหนักเจ็ด เจ็ดร้อยกิโล ชั่งมาเรียบร้อยดูแผ่นหลัง โน่ แผ่นหลังนี่ นอนได้เลยครับ เดี๋ยวไปดูตัวที่สอง ตัวที่สอง ทองกวาว ทองกวาวสถานะท้องหกเดือน กับ เค เอฟ หกแปด เจ้ากาเล็ต คลอดเดือนสิงหา ตัวต่อไปมาดู แม่ทองแดง แม่ทองแดงนี่ครบกำหนด คลอดเมื่อวานครับผมวันที่ยี่สิบหกมิถุนา แต่คาดว่าน่าจะเลยกำหนดมาสัก สามสี่ วัน ให้ดูนม ท้ายเริ่มยุบ มีท้องกับกัปตันพารวย กัปตันพารวยตัวแรกของคอกครับ รอลุ้นกัน ไม่น่าจะเกินเต็มที่ไม่น่าจะเกินอาทิตย์หนึ่ง แม่นี่ สาวมุกดา สถา มุกดาจุดเฮ้ย มุกดาไปถึงเมืองมุกดา เนี่ยนี่ มุกดา สถานะท้องกับไอเคเอฟหกแปด หนามากครับ มุกดา หนาลึก ท้องหกเดือน ท้องกับ เค เอฟ หกแปด เราลุ้นดูกันจะเป็นตัวผู้หรือตัวเมีย แม่ที่ห้า ชื่อแม่สายฝน สถานะท้องกับ ร็อกโค ได้หกเดือน กำหนดคลอดเดือนสิงหาเหมือนกัน สาวท้องแรก มารอลุ้นว่าจะได้ตัวผู้หรือตัวเมีย แม่นี้เชอรี่ เชอรี่สถานะลูกติด ลูกตัวเมีย ลูกสาว เค เอฟ หกแปด กำลังทำเขาให้อยู่พอดีเลยตอนนี้ ตั้งใส่ยา แม่สถานะนี่ ท้องว่างรอผสม อายุสี่เดือนครับผม แม่นี้แม่สีนวล สถานะตอนนี้ลูกติด ลูกหนึ่ง ลูกออกไปเที่ยวข้างนอกไม่รู้ไปไหนละ สถานะท้องว่าง รอผสมอีกแม่หนึ่ง ลูกอายุได้สามเดือน แม่แตงโม แม่แตงโมอีก แม่ลูก ลูกตัวที่สองให้ท้อง สถานะนี้ท้องกับ เค เอฟ หกแปด อีกตัวหนึ่ง อายุได้ อายุครรภ์ได้ห้าเดือน รอลุ้นดูครับ จะคลอดก็ราวๆนู่นแหละ ออกพรรษา ประมาณนี้ อีกแม่หนึ่ง แม่ทองดำ สถานะลูกสาม กำลังจะผสม หรือลูกแยกขายไปแล้ว กำลังจะผสมใครสนใจติดต่อได้แม่นี้ อยากให้ใส่พันธุ์ไหน ให้ลูกสวย คอกนี้เละมากเลย ขุมทอง ลูกสอง ลูกสาม ให้ลูกเขาลูกที่สาม ตัวเมีย ลูกของไอ้ซุปเปอร์เอ็กซ์ครับผม ซุปเปอร์เอ็กซ์โอ้ขี้เต็มเลย ตัวเมีย ฐานะท้องว่างตอนนี้รอผสม แต่นี่อีกตัวหนึ่ง สาวน้ำรอด ลูกของ เค เอฟ หกแปด เจ้ากาเลต นี่ที่ชื่อน้ำรอดคือรอดมาได้ คือ ตอนคลอดนี่ ไม่กลับหัว เอาขาออกมา คอพับอีก เอาขาหลังออกมา คอพับอีก ก็เลยชื่อให้นะ ตั้งชื่อให้น้ำรอด ตูดใหญ่ๆ นี่ของแม่ของเขาครับผม น้ำเพชร ลูกที่สามแล้วเนี่ย ตอนนี้กำลังรอผสม กะว่าจะใส่ เค เอฟ หกแปด เหมือนเดิม ก็ให้ลูกสวยอยู่ เดี๋ยวมาดูลูก เดี๋ยวไปดูพี่สาวของไอ้น้ำรอด เดี๋ยวไปดูพี่สาวน้ำรอด พี่สาวน้ำรอดนี่ตัวนี้ ไอ้น้ำฝน น้ำฝนพี่สาวน้ำรอด หนาครับตัวนี้ครับลึก อายุนี่ได้ครบ หนึ่งปีกับหนึ่งเดือนพอดีเลย มีคนสนใจเยอะตัวนี้ น้ำฝน ทำเขาให้เรียบร้อยครับผม สนใจก็เปิดอยู่นะครับ ราคายังไม่ตรงกันเลย เปิดอยู่ที่ สิบห้าหมื่น นี่อีกตัวหนึ่ง โบแดง โบแดงนี่นำเข้า อายุนี่ สาม สิบ สิบห้าเดือนสิบหกเดือนละ สิบเจ็ดเดือน โบแดงนี่สิบเจ็ดเดือน ใกล้จะได้ผสมแล้วครับ โอ้ เต็มหน้าเลย ปูนขาว ตอนนี้กำลังโรยปูนขาวที่คอก ฆ่าเชื้อ เอ้ย น้ำรอดนี่หนาหนา หนาแล้วก็ไม่ไม่ลอย ไม่ลอยมาก สวยสวยตัวเนี้ย สาม เค เอฟ หกแปด สวยไหมครับ สนใจก็มาสั่งจองได้ครับผม เปิดนะเปิด ยานมค่อยว่าราคากัน สนครับ เชื่องเชื่อง แต่คน อยู่ใกล้ไม่ได้ชนตูดคน ตำรวจ โอเคครับผม ที่คอกก็มีประมาณนี้ครับ มีแม่พันธุ์อยู่สิบกว่าแม่ มีลูกอีก สี่ห้าตัว รวมเป็นสิบเจ็ดทั้งหมด รอคลอดอีกห้า ถ้าเป็นไปตามเป้าก็จะได้ประมาณยี่สิบสองปีนี้ ครบห้าปีตั้งเป้าสี่สิบแม่พันธุ์ ตอนนี้ได้ครึ่งทางแล้ว จะครบสามปีแล้ว บรรยากาศที่คอก หนามาก ไปต่อ โอเคครับผม นี่ก็มีแค่นี้ครับผม ขอบคุณที่รับชมครับผม ขอบคุณครับ